แนนนี่เกิร์ลลี่เบอร์รี่ติดโควิด สิบเก้า ขณะท้อง ยี่สิบห้า วีค แฟนๆ ส่งกำลังใจล้น ทำเอาหลายคนส่งกำลังใจให้แบบรัวๆเลยทีเดียวค่ะ สำหรับว่าที่คุณแม่คนสวยสุดแซ่บอย่างแนนนี่ภัทรนันท์หรือแนนนี่เกิร์ลลี่เบอร์รี่ ที่ตอนนี้กำลังตั้งท้องลูกชายคนแรกได้ ยี่สิบห้า สัปดาห์แล้ว ซึ่งล่าสุดสาวแนนนี่ได้โพสต์อินสตาแกรมแจ้งผลตรวจยืนยันพบเชื้อโควิด สิบเก้า พร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า โอเค I failed this season คุณไม่ได้ไปต่อค่ะ สถานีต่อไปโรงพยาบาล ติดตอนไหนไม่พีคเท่าติดตอนท้อง ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลาม รวมถึงเพื่อนสนิทอย่างกิฟซ่าปิยา ที่เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้แนนนี่ว่า strong อยู่แล้วสู้ๆเพื่อน